อืม
ใช่ป่ะ
โอ้ยถ้าเป็นแพรเล่นตัวละครนั้นนะ ไม่พลาด
ตัวไหน
ตัวไหน
ตัวที
ตัวไหนบ่อกแพรสิเดี๋ยวแพรจะเล่นให้
ตัวชุดเนี่ย ตัวก้นสวยเนี่ย
อะไร ตัวไหนก้นสด
ใส่ชุดก้นสวย
อ๋อ เขาไม่มีว่ะเอากางเกงในมันมาจากไหนอะ
ชุดว่ายน้ำไม่ใช่หรอ กางเกงใน
อ่าฟุกได้เก็บเสียง
หมวกสาม บ้านไม้
อิส น้องอัน โอ้แพรรี่วิ่งไปแล้ว แพรรี่
ไม่ทันแพรหรอก
ข้างในมันมีระเบิดระวัง ไม่ทันแพรหรอกเลย การันตี
จะได้จับมากเลย
อยากได้เหมือนกัน
จับอะไรมีจับสอง
จับสอง
ไม่มี
เอาไหม
จับสามตั้งคู่
มีจับสองเอาไหม
อืมพี่เอาเลยพี่เอาเลย
ที่ใส่ MP40 อยู่
ให้คนอื่นก็ได้อย่าไม่ต้องให้หนู
ไม่แต่ MP40 โอ้โห NB อะไรเนี่ย เล่นเป็นไหมเนี่ย
นั่นแหละเขาโหดพี่ เขากำลังไลฟ์สดตอนนี้อยู่นะ
ไม่เป็นไร
อาจจะแดงนะ
ก็ปล่อยเขาเล่นไป
แดงไปเลย
เราก็เล่นของเรา
อีพวกเนี้ยหัวร้อนถ้ามันเล่นสดแล้วเรายิงมันตายมันหัวร้อน
<laughs>
อืม
มันมีท่านผู้ชมดูมันจะหัวร้อนด้วยเหรอ
ใช่พี่ได้แบบนั้น
หัวร้อนผู้ชมดูก็หัวร้อน
หัวร้อน
ใจวิธีพวกนี้อย่าไปเล่นกับมัน
ผมไม่ค่อยเล่นหรอกพวกนี้จริงจังกับเกมไฟ
อืม เมื่อกี้อะไรเอ็นบินอะไรเอ็นบีเอสอะไร
ซาชิอะไรวะ SHIY
ต้องจำต้องจำจำ
ใช่ปะลืมไปละ
โอ้วงอยู่ไหนวะ
เราก็ปล่อยมันฆ่าไปจนเหลือมันตัวสุดท้ายแล้วเราก็ไปฆ่ามันทีเดียวก็ได้
โอ้วงอยู่ตั้งไกล
เอาไงดีไปทางไหน
ไม่ไกลหรอก
ไปทางพีก็ได้
ไปทางไหนอ่ะ
หนูคือว่าขึ้นไปทางพีกเหรอ
ขึ้นทางพีคดีกว่า
ขึ้นไปทางพีคแหละวงมันแคบดี
ปลอดภัยกว่า วิ่งไปทางมิมาสกิแล้วขึ้นพีค
ยามายาด้วย อันเก็บได้
นี่ไงซาชิเซชิ
S A
เซไฮ
สโคปสโคปสโคปสองสโคปสี่
ได้แล้วจ้ะ
สโคปสี่พี่ยังไม่ได้เลย
ตะโขบสี่
มีพี่นี่อยู่ข้างบนนี้
เออให้ปลาก่อน
บ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม
ข้างบนข้างบน ข้างบน
เก็บลงมาได้ไหม
S เก็บไม่ได้
กระเป๋าเขาเต็มขึ้นไปเอาเลยตัว
ไม่ต้องไม่ต้อง มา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  อันหัวเข้าวงดีกว่าอันคิดว่าขึ้นภูเขาดีกว่าจะปลอดภัยกว่าเยอะเลย ตรงล่างมันคงไม่ปลอดภัยมั้ง
แต่ว่า NB เราก็ฆ่ามาหลายตัวแล้วเหมือนกันเราอย่าไปกลัวมัน
เขาน่าจะห่วง
เห็นโหดๆก็สยบ
NB แล้ววะ
MP40 เราหลายนายแล้ว
NB นี่พวกไอ้กล้องใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกนั้นออกมาแล้ว
กล้อง
ไม่ NB คือพวกนักบุญนะพี่ที่เขาแข่งดังๆในแคนนะ
นักบุญไง มันมีอยู่
แคนนักบุญจักไหม
หลายแคนนะ ขึ้นด้วย NB เพราะมันแตกกัน
อืม แต่ว่า NB มีชื่อนี้มีแค่ชื่อเดียวมีพี่ปายอยู่นี่ ผมสีนี่
ไหนไหนไหน
ผมสีนี่
อ้าว
ผมอัน
มาเอาอะไรกับแพร แพรไม่มีให้
อัน
โอ้ยหลงคนแล้ว
คน
มีคนก็โหดเหมือนกัน
เหมือนว่าชื่อแคนแต่ละอันมันจะโหดๆนะอันว่าไหม
ใช่
เมื่อกี้ก็โหดนะ
ใช่
เราให้มันตีกันแล้วเรารอไปยิงตัวสุดท้ายกันดีกว่า
ใช่ มีพี่ก็โหด เนาะ
พี่มี N79 พี่
ไหนดีวะ
M79
โอเย เล่นเลย M79
ผมเล่น ผมเล่นเองก็ได้
โอ้หมวกสอง
มาไปยิงกันดีกว่าปะ มันอยู่ของพี
อยู่หลังอันแล้วปลอดภัย
อ้าว
พี่มีตัวพี่มีตัว
พี่ไม่มี
อยู่ไหน
อุ๊ยปลาอยู่ไหนวะ
โอ้นั่นไงจุดอยู่นั่นใกล้ๆเราเลย
ก็ไม่ต้องยิงแล้วมั้งระวังหลัง
ไปด้วยหน้าแตกแล้วเพื่อน
แตกเลยใช่ไหม
อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
แตกเลยล้ม
แตกแล้วแต่ไม่แตกไม่แตกคาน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 
ออกคานคานคานเราซ้ำ
ไอตัวเมื่อกี้อันยิงได้อุ้ยไอตัวที่มันโหดอะสกาอะแตกซ้ำฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ใช่ตัวโหดใช่ไหมอ๋อโดนแล้วเหรอ
ตรงนี้มีปืนจิ้วจิ้วตรงนี้มีปืนจิ้วจิ้ว
โหดโหด
ไอที
แล้วก็มีจับ่สาม
แคนอะไร
คนนี้
JAV นั่นปะ
ใช่ใช่ที่ยิงสกานั่นแหละมันโหดโอ้ย
โอ้เวละ
โอ้โห
เดโซน
เรดโซน
โอ้ไปดอก
พี่เก็บไอวอลมาให้หน่อย เอ็นบี
ได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสองเดี๋ยวมันกับเราวะเดี๋ยวมันกับเราวะพี่
เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมาเอา เรดโซน อยู่ใต้นี้ก็ใช่ว่าปลอดภัยนะยืนห่างๆกันนะ
พี่นันมีไอวอลไหมพี่
โอ้ตรงนู้นยาเพียบเลยอยากได้เหมือนกันนะ
พี่ก็อยู่ตรงกลางสิ
พี่คิดว่ามันหาพี่หรือเปล่า
ไอวอลก็ผม
มันจะสองตัวแล้วเพื่อนสองตัว NB S A อะไร S A
พี่นันไอวอลพี่
ครับได้2ลูกแล้วครับ
ออซ่าใคร
ยา5 กล่องพอไหมเนี่ย
พี่แพ้ได้ยังพี่แพ้
ขอลูกหนึ่ง
ปวดท้อง เอ็นนะ นักบุญ
Thank you
พี่นันจะได้ไหมมัน S อะไร S A
อ๋อ Say hi S A Y H I
S A Y
หรือว่าซาชิ
จะ H I
หรือจะเรียกซาชิหรือจะเรียก Say hi
พี่ว่าตรงนี้ไป ตรงนี้มีก่อสร้างได้มีคนตายอ้ายหนูข้ามนะ
ซา ชิ hi
มีสกา
วิ่งดีๆนะไอ้พวกนี้มันชอบหลอย
โอ้โห
ตอนเราเผลอ
มันเจ็บยิงเจ็บมาก
เจ็บจิบเป่งมันจะยิงหัวอย่างเดียวไอ้พวกนี้
มันเล่นบนคอมไหมพี่
ผมก็คอมแต่ผมยังไม่ได้แบบมันเลย
ไม่เล่นมือถือ
มันต้องแข่งมันต้องเล่นมันต้องใช้มือถือ
ส่วนใหญ่เล่นมือถือเวลาแข่งส่วนใหญ่ก็จะเล่นมือถือ
แต่ถ้ามันทำ stream มันจะใช้คอม
ก็ พยายามแบบ
มันเหลืออีกสองตัวพี่
ตั้ง
สองตัวโอเค
อะไร ตีมันตีมันตีมันไป
ไอ้นี่มัน1 ปรับ 4อยู่แล้ว ไอ้เราก็ถนัด4 ปรับ 1แต่มันเกินมา1ตัวนี่แหละปัญหา
<laughs>
เฮ้ยวงพี่วงเราได้
อ้าว
แยกกันอยู่ได้ไหม ได้ไหมวะ
นี่ก็แยกแล้วนะเนี่ย คนละต้นคนละมุมแล้วนะเนี่ย
ใหญ่
ไม่แยกอยู่แต่ให้อยู่ชุบได้
คนละต้นเลย
อันเสาไฟดีกว่าวะ
เสาไฟปลอดภัยกว่าต้นไม้
อันยิงรถทิ้งได้ไหมพี่ มันไม่เก็บเสียงวะ
ได้ใครจะขึ้นป้อมไหม
ไม่ยิง
ขึ้นป้อมอาจจะได้เปรียบนะ
ไม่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 อันว่าไม่นะ
ขึ้นแล้วลงยากพี่
อืมใช่
ไม่ขึ้นแค่แบบสองคนไงขึ้นแล้วชุบเลยข้างบนเขาก็รอหลอยไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาคอยมองนะผมไม่ถนัดเรื่องมองหาคนเลยเนี่ย
เกมเร็วเกมเร็ว
พี่แพรพี่แพรดูข้างๆให้อันหนึ่งนะอันจะดูข้างหน้า
โอ้ยอ้วน
ดูข้างๆเหรอ
อุ้ยใครลั่น
เฮ้ย
อยู่ไหน
ข้างหน้าหนูข้างหน้าหนูพี่ข้างหน้าหนูไอ้วอ
ดาวตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
พี่อยู่ไอ้วอ
คานป่ะตัวนี้คานป่ะ
คาน
เหลือ
ไอ
คานพี่
ตัวเดียวข้างล่าง
วอลซ้ายหรือขวาไอวอลซ้ายหรือขวา
ไอ้วอไอ้วอไอ้วอตรง
ตรงข้างล่างอ่ะ
ขวาขวาขวา
โอเคเห็นละ
เข้าเลย
โอเค
สวยเอสภาษาอะไร
โอ้
NB ก็ NB เถอะ
NB มีแค่นี้เองเหรอเนี่ย
โอ้
เราบอกแล้วเราถนัดสี่ปราบ
พี่ชนะได้ไงเนี่ย
โอ้โหสุด
เย็ดเค
พี่นัน